สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาพ้อกับสาวน้อยด้วยจ้า มื้อนี้สาวน้อยมากับแฟนจ้า บ่าวเป็ก <laughs> มาพร้อมกับแมงเม่าพี่น้องเข้าปากแล้วพี่ แมงเม่าหลายค่ะพี่น้อง สงสัยสิฝนตกอยู่ดอกเบิ่งส่ง
อืม
คืนนี้บ่เหลือแท้ฝนตกพี่น้อง หลายคักมีหม่องเพิ่นนอนผู้เดียว แฟนสาวน้อยนอนผู้เดียวอยู่ในนี่ สาวน้อยก็ไปนอนในเถียงนากับแม่กับหลานจ้ะ ถ้าฝนตกเพิ่นก็หอบไปนอน หน้าเถียงนาแล้วจ้ะอยู่เตียงมีเตียงน้อยอยู่ โอ้ยแมงเม่าหลายหลายพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ ขัวได้นี่พี่น้อง ขัวกินกับมันอยู่ ต้องเอาน้ำมาใส่จะบ่อยากบ่ เต็มเลยเต็มมุ้งเลยจะสินอนจังใดเนี่ยแล้วสินอนจังใดพี่น้อง อยู่ในเถียงนาก็สิมีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เปิดไฟไว้ก็สิบ่มีหลาย ตอนนี้เราเปิดไฟไว้
น้ำใส่ถาดแล้วมาห้องไว้
มองนั่งเล่น
อืมอืม
แมงเม่ากับไข่ก็อัน แมงบักพริกแมงอันนั้นอยู่ดอกพี่น้องมันตัวใหญ่มันบ่เข้าหูเข้าหยัง
อืม บ่ไหว
<laughs> ซะหน่อยก็อยู่ตรงไร่ตรงนาแหละจ้ะ บ่เข้าไปในบ้านดอกบ่ได้ไปนอนในบ้านได้แค่ปีนึงแล้วพี่น้อง มาอยู่บ้านหนีจากกรุงเทพมา อยู่ทงนาได้สิพอปีละสิ้นเดือนนี่ก็พอปีละพี่น้อง มาอยู่จังซี่ละบรรยากาศซะหน่อยมักจังซี่มักแบบ เงียบๆสงบแล้วก็ บ่อันแออัดนะพี่น้อง อยู่ทงไร่ทงนาตามประสาปลูกผักปลูกหญ้ากิน อยู่แบบ เรียบง่ายนะพี่น้อง โอ้ยแมงเม่าแมงเม่ามาเป็น นี่งามเลยเด้อพี่น้อง ไปเอาน้ำมาใส่เลย น้ำมาแช่ให้มันลง หลายเท่าได้นี่ <laughs> สหน่อยก็มานั่งคุยกับพี่น้อง โอ้ยเขาหูเขาตาเบิ่งดู ตายตายมานั่งตรงไฟเอาคักๆแน่ๆที่เด่น หุ้มตะกบแล้วพี่น้องนี่หุ้มตะกบแล้วก็เฮ็ดเถิบไปถ้านั่งเล่นยามกลางเว้น อยู่ได้หมดมื้อบ่ฮ้อนพี่น้องเย็นเย็น บ่มีหยังเสียงที่สิเติดอะจ้ะมีแต่เถียงนามีแต่เถียงนากับอันห่านนี่แหละ อยู่ง่ายๆอยู่หม้องนอนก็ธรรมดาเถียงนาเฮานี่แหละจ้ะ เจ้าสิหามข่อยบ่นี่แมงเม่าเอ้ย หามคักๆจักทุ่มละตอนนี้
อืม 2 ทุ่มพร้อมสิ3 ทุ่มแล้ว
สาวน้อยก็ฝาก อันพี่น้องซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ให้สาวน้อยนะเด้อจ้าสาวน้อยก็เฮ็ดบ่ทันได้เก่งดอกจ้า ก็เพิ่งหัดเฮ็ดได้ บ่ทันได้พอ2 เดือนก็สิท้อง2 เดือนแล้วจ้า สาวน้อยก็เฮ็ดเองทำเองช่องก็บ่ได้ รู้จักอีหยัง ก็ อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ ฝากพี่น้องกันเบิ่งแยงในเด้อจ้า สาวน้อยก็ บ่มีหยังสิเว้าอยากอายบ่ได้เว้าบ่เก่งดอกจ้า เป็นคนขี้อายอยู่ สิว่าเว้า <laughs> เว้าแบบบ่จริงใจมันบ่แม่นดอกสาวน้อยอายบ่จักคำสิเว้าคือกัน ก็หัวแต่เฮ็ดก็บ่เคยเฮ็ด แต่ก็อยากมีความจริงใจอยากเฮ็ดอยากนำเสนอว่าเฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นะจ้ะ ผู้ใดที่อยู่ ในเมืองในนาอาจสิบ่เห็นชีวิตบ้านนอกเฮาก็เลยอยากเฮ็ดอยากทำให้หมู่พวกเพิ่นได้เบิ่งนำ จั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงให้สาวน้อยเด้อจ้า สาวน้อยก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อย เด้อจ้า สาวน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าแมงเม่าสิกินสาวน้อยแล้วเด้อจ้า ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า